พอดีที่อาจารย์กนกท่านพูดถึง แก่น ก็ก็คุยกันนิดหนึ่งว่าเสริม ทีนี้ไอ้คำว่าแก่นตรงนี้เราหมายถึงว่าคือพระธรรมวินัยนี่เป็นแก่น แต่แก่นตรงนั้นก็ยังไม่ใช่ หลักที่เราเน้นจริงๆสิ่งที่เราเน้นจริงๆที่คำที่เราบวชในวันแรก ที่เป็นภาษาบาลีว่าสัพพะทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ ตรงนี้คือคือเป็นเป้าหมายอันสำคัญของการบวช นั่นคือให้ข้าพเจ้าบวชได้เพื่อที่จะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานอันเป็นเครื่องสลัดจากออกความทุกข์ทั้งหมด เป้าหมายตรงนี้ แล้วที่ไปบรรยายอบรมพระสังฆาธิการทั้งสามจังหวัด หรือสมัยภาคสิบสี่นี่คือสี่จังหวัด ก็จะพูดถึงศาสนาอิสลาม บอกในส่วนตัวเองนะบอกขอชื่นชมจริงๆขอชื่นชมอย่างไรอ่ะ บอกเขาทำหน้าที่ของศาสนิกของศาสนาของเขาได้เยี่ยมมาก บอกเราอย่าไปโจมตีเขา แล้วเราทำไมไม่ทำหน้าที่ของศาสนิกของพระพุทธศาสนาของเราให้เต็มที่ล่ะ เขาทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแต่เราเองกลับไม่ทำหน้าที่ของเราแล้วก็มาโวยวายอยู่ อันนี้คือส่วนหนึ่ง นั่นแหละบอกส่วนตัวเองขอชื่นชมพูดในที่ประชุมพระสงฆ์ที่ประชุมครั้งละไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย รูปคือแต่ละจังหวัดจังหวัด ตัวเนี้ย และส่วนที่ ปัญหาที่ว่าเนี่ย ที่จริงแล้วนะศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามจริงๆแต่สำหรับที่ผู้ใหญ่ที่ผ่านมานะ เขาไม่มีอะไรกันเลยนะ เหตุที่มันขาด ไม่เติมเข้าไปนั่นน่ะ เราไม่ได้ใช้สังคหวัตถุสี่ คือไม่มีการเอื้อเฟื้อที่ภาคใต้เนี่ยเราจะเห็นว่าวัดบางวัดไหมหลวงพ่อองค์เก่าๆนะ เวลาที่อิสลามมีการแต่งงานมีการจัดอะไรสารพัดกิจกรรมที่บ้านเนี่ยหลวงพ่อซื้อข้าวสารไป ซื้อข้าวสารไปแล้วก็ไปมอบให้ แล้วก็อิสลามเองก็นิมนต์หลวงพ่อไปนั่งคุยที่บ้าน เวลาที่วัดมีงาน อิสลามมาช่วยที่วัดแต่ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าทำบุญนะมาช่วยมา และแม้กระทั่งตัว ใช้คำว่าตัวผมเองเนี่ย ลงไปแจกข้าวสารก็เจออิสลามเขายกมือไหว้นะ เขาไหว้ในฐานะที่เคารพนับถือไม่ได้ไหว้พระ เขาจะแยกออกมานี่คือพระนี่นี่ผู้ที่ให้เคารพนับถือเป็นผู้ใหญ่ นั่นแหละที่ที่อาจารย์กนกบอกต้องแยกให้ออก ตัวไหนเป็นศาสนา ตัวไหนเป็นเปลือกตัวไหนเป็นแก่น ที่มันแตกแยกที่ว่าเนี่ยในด้านศาสนพิธีซึ่งเป็นเปลือกของศาสนา ที่หุ้มห่อศาสนาอยู่พิธีกรรมที่มันแตกต่างกันอันนี้คือคือเปลือก พระพุทธศาสนาเราเรียกว่าศาสนพิธี แต่ทางอิสลามเรียกอะไรไม่ทราบนะ มันมันก็จะต่างกันกิจกรรมที่เป็นศาสนพิธีเป็นเปลือกเนี่ยต่างกัน แต่เป้าหมายนั้นเพื่อต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น อันนี้เสริมไว้แต่เพียงเล็กน้อยไป